กินทามะจากตำนานสู่จออนิเมะ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงอาจารย์โยชิดะ โชโย อาจารย์ของลูกพี่ซากาตะ กินโทกินั่นเอง โดยชื่อของบุคคลในประวัติศาสตร์จริงๆ มีชื่อว่าโยชิดะ โชอิน โชอินเกิดในตระกูลซามูไรระดับล่าง โดยเขาเป็นลูกคนที่สองของคุณซุงิ ยูริโนะสึเกะ ซึ่งตามธรรมเนียมตระกูลซุงิจะต้องส่งลูกคนที่สองไปอยู่กับทางตระกูลโยชิดะ ทำให้โชอินเติบโตภายใต้การดูแลของคุณอาในตระกูลโยชิดะ ตระกูลโยชิดะมีชื่อเสียงด้านการสอนไดเมียวมาก ส่วนมากเขาจะเป็นอาจารย์กันในตระกูลโยชิดะ โชอินเป็นเด็กอัจฉริยะตั้งแต่ 8 ขวบ เขาเข้าเรียนที่เมริวกัง โรงเรียนสอนปรัชญาคำสอนของขงจื๊อ พอ 9 ขวบก็ได้เป็นอาจารย์สอนอยู่ในโรงเรียน 9 ขวบ 9 ขวบพวกเราอยู่ ป.4 เด็ก 9 ขวบได้เป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนแล้ว โชอินเป็นคนที่หาความรู้ให้ตัวเองตลอดเวลา โชอินนะสนับสนุนหลักการบูชิโดหรือว่าวิถีนักรบ แล้วก็ในช่วงที่ญี่ปุ่นยังปิดประเทศอยู่นะ โชอินได้พยายามขึ้นเรือของพลเรือจัตวาแมทธิว เพอร์รี่ ทหารของสหรัฐอะซึ่งตอนนั้นสหรัฐเขาพยายามทำให้ญี่ปุ่นแบบเปิดประเทศอยู่เนี่ยทางโชอินก็เลยแบบพี่จ๋าขอไปด้วยได้ไหมแบบอยากไปเรียนรู้ที่ต่างประเทศด้วยได้ไหม สุดท้ายก็ถูกจับเข้าคุก เพราะว่าผิดกฎหมายญี่ปุ่นไงพยายามออกนอกประเทศอย่างนี้ โชอินก็ได้ถูกทางการญี่ปุ่นจับตัวไปพอเข้าไปอยู่ในคุกก็ได้ทำการจัดการเรียนการสอนให้คนคุก แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันในคุก ขยันมาก number one มากสุดยอด พอออกมาจากคุกอะก็ได้รับช่วงต่อจากพ่อโดยการเปิดโรงเรียนขนาดเล็ก ก็มีลูกศิษย์มากมายอาทิเช่น ซากาโมโตะ เรียวมะ คัตสึระ โคโกโร่ ทาคาซุมิ ชินซาคุ เป็นไง คุ้นหน้าไหม คุ้นหน้า คุ้นชื่อ คุ้น โชอินให้การสนับสนุนกับกลุ่มซนโนโจอิ ก็คือกลุ่มที่เทิดทูนจักรพรรดิแล้วก็ขับไล่ต่างชาติ แต่ในขณะเดียวกันโชอินก็กลับเห็นด้วยกับทางโชกุนเปิดประเทศก็ดีเหมือนกันเราจะได้พัฒนาขึ้นกองกำลังทหารเราจะได้แบบแข็งแกร่งขึ้น ตอนนั้นอะโชกุนกับจักรพรรดิเขาอยู่คนละขั้วกันนะ ทางโชอินก็สนับสนุนจักรพรรดิด้วย ก็รู้สึกว่าเปิดประเทศของฝั่งโชกุนก็ดีเหมือนกัน แต่ในตอนนั้นนะทางโชกุนเขาก็ยังมีอำนาจอยู่ใช่ไหมฉะนั้นการที่โชอินสนับสนุนกลุ่มซนโนโซอิมันก็เท่ากับผิด โชอินก็เลยถูกจับกุมแล้วก็ถูกประหารชีวิตในวัยเพียงแค่ 29 ปี